สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT Teller จะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยการอ่านพลังงานจากไพ่ทาโร่ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่ เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับผม MORPONG111 โอเค พลังงานโดยรวมของสถานการณ์นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค Six of Wands make sure Six of Wands yes Six of Wands นะฮะ คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ได้พยายามทำบางสิ่งบางอย่างนะครับผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องของการงานนะฮะ ค่อนข้างชัดเจนว่าคุณอาจจะได้เรื่องของ ความคืบหน้านะฮะ อาจจะเป็นงานใหม่ อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ อาจจะเป็น ความสำเร็จในขั้นหนึ่งเป็นโปรโมชั่นก็ได้นะครับผมเป็นเหมือนการโปรโมทเป็นเหมือนการเลื่อนขั้น นะมีความสำเร็จบางส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ที่ประสบความสำเร็จไม่ได้จากโชคช่วยแต่เป็นตัวคุณที่พยายามมุ่งมั่นทำงาน นะครับผมเช่นเดียวกันในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเป็นความสัมพันธ์เนี่ยผมรู้สึกว่าพวกคุณเหมือนกับ กระชับพื้นที่นะฮะกระชับความสัมพันธ์เหมือนกับ ความสัมพันธ์ มันมีความคืบหน้านะครับผมโอเคไอ้ที่ไม่ชัดเจนนะฮะมันก็จะสูญเสียไปนะแต่นั้นเป็นสิ่งดีเพราะว่าคุณคงไม่จะ คือคุณคงไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นไม่ดีเป็น toxic นะครับผมเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวคุณแย่ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเสียอะไรไปบางอย่างเนี่ย นั่นแสดงว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับตัวคุณนะครับผม ฮะ ถ้าคุณได้รับคุณอาจจะได้รับการ เหมือนกับพูดคุยบอกเล่าแล้วก็เหมือน ผมเห็นมันมีจุดใดจุดหนึ่งมีความคืบหน้าในความสัมพันธ์นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นผมบอกแล้วนะฮะ ไม่ได้โชคช่วยนะครับผม เกิดจากตัวคุณเองนะฮะ มันขึ้นอยู่ว่าคุณทำได้ดีขนาดไหนถ้าคุณทำได้ดีมากในอดีตมันจะต้องดีนะครับผมถ้าคุณทำดีแล้วมันสูญเสียไปความสัมพันธ์นั้นไม่เหมาะสมกับคุณนะครับพลังงานนั้นไม่เหมาะสมกับคุณโอเค นะ พลังงานในอดีตนะครับผม Nine of Cups, Four of Wands and Five of Cups. Five of Cups, Nine of Cups. อ่าฮะ โอเค ความสัมพันธ์ในอดีตนะฮะเหมือนคุณ ยังเสียดายนะครับอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้ ผมพูดว่าอย่างนี้แล้วกัน พลังงาน ในอดีตของคุณเนี่ย เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับผมรู้สึก ยังยึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่สูญเสียไปที่เป็นความผิดพลาดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็แล้วแต่เป็นเรื่องของ อะไรดีความสัมพันธ์นะฮะ แต่ ผม คือแต่คุณจะตัดคือคุณจะตัดใจได้คุณจะโอเค let it go ปล่อยวางมันนะครับผมรู้สึกว่าในอดีตนี่คุณพยายามจะปล่อยวางแล้วผมรู้สึกว่าคุณสามารถปล่อยวางได้นะฮะ หรือไม่ก็ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาปล่อยวางได้นะครับผมแล้วเขาก็ ทำให้สถานการณ์บางอย่างมันดีขึ้นนะครับผม Four of Wands นะฮะ มันมีเค้าลางที่ดีตั้งแต่อดีตแล้วนี่นะนะครับผม Four of Wands เป็นเลเวลหนึ่งของความสำเร็จนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะได้ไม่ได้ไปถึงขั้นสุดนะครับผมเพราะว่าถ้าขึ้นชื่อเรื่องของความสำเร็จนะผมบอก ทฤษฎีมันมีหลายอันนะมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าดีที่สุดแต่มันมีสิ่งที่เรียกว่าดีที่สุดในจุดที่ยืนนะครับผม แล้ว สิ่งที่ดีที่สุดมันเกิดขึ้นต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆมันเป็นเหมือนกับ มันไม่มีที่สิ้นสุดอะนะครับผม มันมีต่อไปได้เรื่อยๆมันมีแต่คำว่าดีที่สุดในจุดที่ยืนนะครับผมโอเค Nine of Wands นะฮะ พลังงานเนี่ยผมเห็นมีทั้งเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ และเรื่องของการงานนะครับผม โอเค clarify ดีกว่า clarify ตัว Five of Cups Queen of Cups Queen of Cups Seven of Wands ใช่Five of Cups นะฮะ สิ่งที่ใครคนใดคนหนึ่งในสถานการณ์ในอดีตเนี่ยที่ยังติดอยู่ที่ยังเสียใจอยู่เนี่ยเพราะ ได้ลงทุนกับสถานการณ์นั้นไปค่อนข้างมากนะครับผมบางคนลงทุนด้วยชีวิตเลยหมายถึงอาจจะเป็นคู่ที่อยู่กันมายาวนะฮะเพราะผมบอกแล้วว่าช่องผมเนี่ยดูตั้งแต่18ยัน60เพราะฉะนั้นเนี่ย มันกว้างมากๆนะฮะต้องการเจาะนะก็คือปรึกษาส่วนตัวเลยนะครับผมชัดเจนที่สุดเป็นพลังงานของคุณ นะฮะQueen of Cups Queen of Cups Seven of Wands คุณได้พยายามต่อสู้ในจุดที่คือคุณไม่ได้ปล่อยให้มันพังอย่างเดียวแต่ว่าคุณได้ต่อสู้แล้วแต่มันก็ยังพัง <laughs> โอเคคุณรู้ไหมฮะว่าถ้าคุณทำดีที่สุดไปแล้วเนี่ยผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ถ้ามันพังหรือมันเสียไปเนี่ยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ไม่เหมาะสมกับคุณผมเชื่ออย่างนั้น คุณเหมาะสมกับพลังงานอื่นนะฮะ คุณเหมาะสมกับสถานการณ์อื่นคุณเหมาะสมกับ จุดอื่นนะครับผมมองว่าได้ทั้งในเรื่องของความรักแล้วก็ในเรื่องของการงานนะฮะในเรื่องของการลงทุนอะไรถ้าเกิดมันสูญเสียไปแล้วแม้กระทั่งคุณทำขนาดเนี้ย I'll keep you entertained นะฮะ Seven of Wands คือถ้าได้พยายามขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วมันยังสูญเสียไปมันยังไม่โอเค นะครับผมก็คิดว่านั่นคือพลังงานที่มันไม่ ได้เหมาะสมกับคุณนะฮะเปิดให้โอกาสมันเข้ามาหาตัวคุณดีกว่านะครับ พลังงานในอดีตสู่ปัจจุบันนะครับผม King of Wands นะฮะ Knight of Wands แล้วก็Four of Pentacles มีพลังงานคือผมเห็นความพยายามในความสัมพันธ์นี้นะฮะในปัจจุบันเนี่ยพลังงานชัดเจนมากๆอาจจะเป็นทั้งคุณทั้งสองคนเนี่ยแหละพยายามนะในสถานการณ์เพียงแต่ว่าอีกคนนึงต้องการความเคลื่อนไหวหรือความคืบหน้าอีกคนนึงต้องการ ความมั่นคงเป้าหมายเป็นจุดเดียวกันนะครับผมเพราะว่า นี่ก็คือ King of Wands นะครับผม แล้วก็ Knight of Wands นะ ยังไงก็คือ จุดมุ่งหมายเป็นจุดเดียวกันแน่นอนนะครับผมแต่วิธีการอาจจะแตกต่างกันนะครับผม คือ อีกคนหนึ่งสนใจ speed อีกคนหนึ่งสนใจ power คือสนใจแบบ จัดเน้นๆเต็มๆอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นแบบเฮ้ยไปให้เร็วที่สุดทำยังไงก็ได้ให้สถานการณ์มันไปให้เร็วที่สุดนะครับผม Four of Pentacles ผมมองว่าในเรื่องของความคืบหน้าเนี่ย ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย ยังไม่ยอมสูญเสียอะไรสักอย่างหนึ่งการที่คุณรู้ไหมฮะ นี่เป็นจุดง่ายๆเลยนะครับผมNewton Third Law นะครับผมกฎที่ 3 ของนิวตัน นะฮะ If you need to go somewhere you need to leave something behind ก็คือถ้าคุณจะต้องไปที่ใดที่หนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีการออกจากอีกที่หนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทิ้งอะไรในจุดหนึ่งเพื่อไปรับในอีกจุดหนึ่งคุณไม่สามารถที่จะ ไปในที่หนึ่งแล้วก็ ยังไม่สามารถทิ้งอีกที่หนึ่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดนี้เนี่ยอะไรที่เป็นแรงเสียดทานหรือเป็น frictions นะ ในสถานการณ์นี้ที่เหมือนเหนี่ยวรั้งไม่ให้เกิดความคืบหน้าเนี่ย เป็นใครคนใดคนหนึ่งในสถานการณ์นี้แน่นอนนะครับผมนะฮะ Four of Pentacles เป็นใครคนใดคนหนึ่งที่ไม่รู้สึกเลือก ยังไม่รู้สึกเลือกนะครับผม ผมรู้สึกว่าคนเนี้ยคนที่เป็น King of Wands เนี่ยแหละนะฮะ they need all นะครับผม เขาต้องการทั้งหมดนะเขาไม่อยากเสียอะไรไป ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวคุณหรือว่าเป็น partner ของคุณนะครับผมทั้งๆที่เป้าหมายเดียวกัน แต่กลับไม่มีความคืบหน้าโอเค clarify มายิ่งไม่มีความคืบหน้าใหญ่นะฮะ Queen of Pentacles Knight of Pentacles โอเค ชัดเจนที่สุดนะฮะ ทั้งที่มีความพยายามแต่มีใครคนใดคนหนึ่งไม่ยอมปล่อย นะครับผม มีใครคนใดคนหนึ่งยังไม่ยอมปล่อยยังไม่ยอมเลือกอยากจะได้ทั้งหมดนะครับผม เป็นไปไม่ได้ครับผมนะฮะ ผมรู้สึกว่าเป็น ใครคนใดคนหนึ่งที่ถือ King of Wands นะฮะ คุณตรวจสอบว่าตัวคุณนะคุณต้องการทั้งหมดหรือคุณ ถ้าคุณยังไม่ปล่อยวางอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะ มีการดำเนินการหรือก้าวหน้าได้นะครับผม โอเคพลังงานจากปัจจุบันสู่อนาคตนะครับผม Eight of Swords Two of Swords and the Hierophant มันมาถึง moment of truth อีกแล้วนะครับผม มาถึงจุดที่คุณจะต้องตัดสินใจ นะฮะ ผมรู้สึกว่าคุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับผมคุณยังรู้สึกลังเลคุณยังรู้สึกว่าไอ้ข้อจำกัดมันเต็มไปหมดนะฮะข้อจำกัดนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับผม ข้อจำกัดมันเกิดขึ้นเพราะสิ่งที่คุณคิดนะฮะ it's all up in your head นะฮะ it's all up in your head นะครับผม ยังอยู่ใน ตัวคุณทั้งนั้นนะครับผม โทษทีฮะตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งอาจจะเป็นตัวคุณหรืออาจจะเป็น partner ของคุณก็แล้วแต่ เสียดายนะฮะ คือ มันคือความสำเร็จมันตั้งอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วคุณเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ย แต่ไปไม่ถึงสักที clarify ให้ครับผม ตัวTwo of Swords ละกันนะฮะ Two of Swords โอเค ชัดเจนนะฮะ Four of Cups นะฮะ Two of Swords Four of Cups Wheel of Fortune โอเค คุณ จะต้องปล่อยให้พลังงานจากจักรวาลเข้ามาจัดการสถานการณ์นี้นะถ้าคุณยังไม่รู้สึกอยากจะเลือกนะครับผม ถ้าคุณยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะฮะคุณจะต้องปล่อยให้พลังงานจากจักรวาลผมรู้สึกว่าคุณยังไม่เลือกนะฮะ ถ้าคุณยังไม่เลือกเนี่ย จักรวาลจะเข้ามาเลือกให้นะครับผมแล้ววิธีของจักรวาลที่เข้ามาเลือกเนี่ยอย่ามาโทษหรือว่าอย่ามาบอกผมนะว่าวิธีของจักรวาลเนี่ยคุณจะไม่ชอบมันเพราะว่าจักรวาลจะจัดการตัวปัญหานะครับผมซึ่งถ้าคุณเป็นส่วนหนึ่งของมัน มันนี่คือปัญหา คุณจะโดนจัดการไปด้วยนะครับผมต้องระวังนะฮะ คุณเลือกเอานะครับผมระหว่างความสำเร็จที่มันมาจ่ออยู่หน้าประตูถ้าคุณเลือกและ สิ่งที่ มันจะเกิดขึ้นถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจอะไรนะครับผมโอเค และนั่นคือ reading ที่ผมอ่านได้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม นี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมโชคดีเทวารักษ์